พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง การงานอาชีพ
นักเรียนครับ เรามาเรียนรู้การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวกันบ้างนะครับ ของใช้ส่วนตัวคือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะอาจติดโรคต่างๆได้ ของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำได้แก่ แปรงสีฟัน หวี ช้อน ส้อม และแก้วน้ำครับ ซึ่งของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการหยิบจับและใช้งานแตกต่างกันครับ นักเรียนครับ การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการดังนี้ครับ เริ่มต้นจากของใช้ใกล้ตัวชิ้นนี้กันก่อนนะครับ แปรงสีฟันครับ หนึ่ง การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามแปรงให้กระชับมือ จนกว่าจะแปรงฟันนะครับ ตัวอย่างจากภาพที่ปรากฏเลยนะครับ สอง การใช้งาน แปรงสีฟัน ใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังใช้ควรล้างคราบยาสีฟัน และฟองออกให้หมด ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ เรามาดูการหยิบจับและใช้หวีกันบ้างนะครับ หวี หนึ่ง การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าจะหวีผมเสร็จนะครับ สอง การใช้งาน หวีใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังใช้ควรดึงเส้นผมออกให้หมด แล้วเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ ต่อไปเรามาดูการหยิบจับและใช้งานช้อนและส้อมกันบ้างนะครับ หนึ่ง การหยิบจับช้อนส้อม จับด้ามช้อนด้วยมือขวา และจับด้ามส้อมด้วยมือซ้ายให้กระชับมือ ขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จนะครับ สอง การใช้งาน ช้อนส้อมใช้ตักอาหารรับประทาน หลังใช้ล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ และสุดท้ายเรามาดูการหยิบจับและใช้งานแก้วน้ำกันบ้างนะครับ หนึ่ง การหยิบจับแก้วน้ำ การหยิบจับแก้วน้ำแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันนะครับ คือแก้วน้ำมีหูและแก้วน้ำไม่มีหูครับ หนึ่ง แก้วมีหู ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งวางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ สอง แก้วไม่มีหู ใช้มือที่ถนัดวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้า และนิ้วโป้งจับแก้วด้านหลังตรงกึ่งกลางแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ สอง การใช้งาน แก้วน้ำใช้ใส่น้ำดื่มและเครื่องดื่มอื่นๆ หลังใช้ควรล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง จึงนำมาใช้อีกครั้งนะครับ